สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้ลูกค้ามาจากไหนกันคะ
เซนาครับ
ชัยนาทเหรอคะ
เซนาอยุธยา
อ๋อ <laughs> เคยมาไหมคะ
ไม่เคยครับครั้งแรกเลย
มาครั้งแรกเลยอืม
จับ จับจี พี เอส มาเลยครับ
อันนี้ดูมาจากทางไหนเหรอคะ
นะ
ดูมาจากที่ไหน ร้าน นี้ TikTok อ๋อ
TikTok TikTok ดูใน TikTok
นี่ดูจาก TikTok แล้วก็จับ จี พี เอส มาใช่ไหมคะ
ครับ
อืมมาครั้งแรกนะคะ หลงบ้างไหมคะเนี่ย
ไม่ลงครับ
อืมไม่หลงเลย
ไม่ลงเลยครับ
<laughs> นะคะ จับ จี พี เอส มาครั้งแรกไม่หลงด้วยเก่งนะคะอันนี้ถือว่าเก่งมาก อืม สนใจก็มาได้นะคะ หน้าร้าน ไหนพี่เขาอยู่ไกลพี่เขายังมาเลยนะคะ